This Leao. Great chance! It's there! And it is becoming almost too painful.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ kaling วันนี้เรามารีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าเออร์ลิงเบล Haaland นะครับร่างนี้ก็แฮตอ่ายิงไป สี่ ประตูป่ะที่มาใน Player of the Week ร่างนี้นะครับร่างนี้ตัน หนึ่งร้อยสาม เลยนะครับ Haaland สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับอายุ ยี่สิบสาม นะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับผมอ่าเล่นให้สโมสรแมนซิแมนซิตี้นะครับอันนี้มีบูทเขียวเลยนะมาในสไตล์ goal poacher นะครับร่างนี้ผมบอกเลยว่าหลายคนน่าจะล่ากันนะครับ overall อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ boost แล้ว เก้าสิบสาม นะอันนี้ได้ boost เขียวด้วยนะครับผมค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบสาม ball control เจ็ดสิบเก้า dribbling เจ็ดสิบห้า นะการไปกับบอล หกสิบเจ็ด นะใครที่เล่น Haaland บ่อยๆคงจะรู้นะครับว่า Haaland เป็นตัวที่ไปกับบอลไม่ค่อยดีควบคุมบอลไม่ค่อยดีนะครับผม ร่างนี้จบสกอร์ เก้าสิบเก้า ครับอ่ามี heading แปดสิบสอง นะครับผมลูกโค้ง หกสิบเก้า นะครับแนะนำว่าไม่ต้องปั่นนะครับแนะนำว่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งไปเลยครับสำหรับ Haaland ร่างนี้ speed อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ speed ต้น แปดสิบสี่ kicking power เก้าสิบสี่ ครับคือแนะนำว่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งอย่างเดียวนะครับผมมี jump แปดสิบสอง นะครับหรือว่ามีความแข็งแกร่งอีก เก้าสิบสี่ นะครับ stamina แปดสิบสอง นะครับ balance หกสิบสอง นะอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ ใช้สองเท้าได้ high นะถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับ Haaland ร่างนี้ มี skill heading ครับมี long range curler ครับ lightning shot ครับ long range shooting ครับ skill ยิงท้ายยากครับมี skill ตอกส้นอ่า มี skill ยิงจังหวะแรกครับมี skill ยิงจุดโทษครับแล้วก็มี skill แย่งโหม่งครับแล้วก็มี skill อ่า fighting spirit นะส่วนตัวถือว่าครบอยู่นะสำหรับ skill อยู่ขาดแค่ double touch นะสำหรับใครที่เล่นกองหน้านะแต่ส่วนตัวผมว่า Haaland มันเข้ากับ double touch ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่าการไปกับบอลหรือว่าการควบคุมบอลมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับสำหรับเออร์ลิงเบล Haaland นะครับเดี๋ยวเราไปดู ไฮไลท์ดีกว่าครับว่า Haaland ร่างนี้จะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหน หรือว่าเฟี้ยวเงาะขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิวเออร์ลิงเบล Haaland ร่างนี้นะครับส่วนตัวผมยังไม่ค่อยที่จะแบบชอบนักเตะสไตล์นี้ หรือว่านักเตะ ค่าพลังแบบประมาณนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็รูปร่างแบบนี้นะเพราะว่ามันเทอะทะนะสำหรับผมนะมันแบบถามถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับสำหรับ Haaland ใครที่ชอบก็คือมันจุดดีคือมันจบสกอร์ได้ดีมากๆนะครับข้อเสียคือมันกลับตัวช้านะครับแบบแต่ว่าถ้าถ้าถามว่าเล่นได้ไหมอยู่ในเกมที่เล่นได้ดีเลยครับผมสำหรับ Haaland นะการจบสกงจบสกอร์หรือว่าการแบบหาช่องหาพื้นที่นะแต่ข้อเสียคือการกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับแถมค่าพลังการปั่นร่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเน้นแนะนำว่าเวลายิงก็เต็มข้อล่อเต็มแข้งดีกว่าครับหรือว่าแบบจิ้มจิ้มเข้าไปอะไรอย่างงี้มากกว่าแทนที่จะเป็นแบบว่า ปั่นนะครับเพราะว่าค่าพลังการปั่นอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทุกคนอาจจะปั่นได้เล็กๆน้อยๆแต่แบบค่าปั่นเอียงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ค่อยดีมากนะครับส่วนตัวคืออยู่ในเกณฑ์ที่ชอบใช้ได้แต่ว่าไม่ได้โกงแบบ Haaland แบบ ฟิลลูมินิเก้โกงอะไรขนาดนั้นอาจจะไม่ใช่นะครับเอ็มบัปเป้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะแบบ ชงเองกินเองสับขาหลอก double touch เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคงจะทำไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเก่งในแบบสไตล์ Haaland ละกันทุกคนผมขอแบบพูดประมาณนี้ดีกว่านะครับผมเผื่อติ่ง Haaland มาคอมเมนต์ว่าผมเฮ้ยพี่ตัวนี้โกงชิบหายเลยตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรโกงอ่าอันนี้ก็เป็นมุมมองของคุณนะอันนี้เป็นมุมมองของผมแล้วกันนะครับ ส่วนตัวก็อยากจะสะสมแหละเพราะว่ามันค่าพลังมันก็เวอร์จริงนะครับตันตั้งร้อยสามนะครับผม แต่ว่ามันก็แบบถามว่าเล่นได้ขนาดเป็นตัวหลักไหมสำหรับผม ไอ ดี ผมนะผมยังไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับสำหรับ Haaland นะถ้าเลือกระหว่างเป้ Player of the Week กับ Haaland นะครับ Player of the Week นะร่างนี้นะครับผมก็ยังเลือกเป้อยู่ดีนะเพราะว่าเป้มันได้ทางด้านแบบว่า เลือกตัวจริงแค่หนึ่งตัวนะเป้มันได้ทางด้านแบบไปกับบอลดีนะครับคล่องตัวนะครับยิงได้โหม่งได้ครับ Haaland มันก็ได้แบบอาจจะโหม่งได้เปรียบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแข็งแกร่งมากกว่าเป้อะไรอย่างงี้มากกว่านะครับผมก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับแต่ว่าใครเปิดได้ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าเป็นร่างที่ค่าพลังมากสุดใน Player of the Week แล้วมั้งครับผมสำหรับร่างนี้นะครับผมเป็นร่าง Goal Poacher ด้วยนะแบบส่วนใหญ่เขาก็จะตามตามล่ากันแหละ Haaland ร่าง Goal Poacher นะเพราะว่ามันเป็นร่างที่แบบว่านานๆจะมาทีว่าส่วนใหญ่มันจะมาในสไตล์ Fox in the Box อะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับผม เนี่ย มาแล้วจ้าอะไรเงี้ย หลุดหลุดการหาพื้นที่มีความเร็วนะครับผมแต่ข้อเสียคือเวลาแบบถ้ามันหันหันหลังใส่แบบ หันหลังใส่ประตูอ่ะคือเวลามันจะกลับตัวแบบอย่างเงี้ยมันจะมันจะใช้เวลานานหน่อยนะเนี่ยเห็นปะคือมันจะแบบเนี่ยเห็นปะคือถ้าเป็นตัวอื่นมันอาจจะกลับกลับตัวได้เร็วกว่านี้หรือว่ากลับตัวได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ถามว่าดีไหมมันดีครับทุกคน เนี่ยโหม่งลูกกลางอากาศลูกอะไรแกทำได้ดีนะครับสำหรับ Haaland ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของแกอยู่แล้วนะครับสำหรับ Haaland นะ ถ้าเทียบเปรียบเทียบในนักเตะปัจจุบันแล้วกันก็มี Haaland เอ็มบัปเป้พวกอ่าพวกนี้แหละครับที่ยืนแท่นในตัวดีๆ meta พวกนี้นะครับผมนี่ไปแล้วจ้ายิ่งอะไรเงี้ย การหาช่องการหาพื้นที่มีความแข็งแกร่งการเบียดกองหลังนะคือทำได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Haaland นะ เนี่ยผมก็ ถ้าถามว่าชอบตรงไหนคือ ส่วนใหญ่ชอบร่าง super sub มากกว่านะเพราะว่าถ้ามี Haaland จริงๆผมก็จะเอาไปลงเป็นตัวสำรองมากกว่าแทนที่จะมาเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่า ครึ่งแรกก็ขอนักเตะตัวคล่องๆตัวหน่อยที่มันสามารถไปกับบอลได้สามารถทำเองชงเองกินเองได้ครึ่งหลังแบบตันๆบุกไม่ขึ้นก็เอา Haaland นะครับเป็นตัวที่แบบว่าคอยมาจบสกอร์แบบ จบสกอร์จริงๆอ่ะครับเดี๋ยวมาตัดเกรดกันแล้วครับว่า Haaland ร่างนี้ผมจะตัดเกรดประมาณไหนนะครับสำหรับเออร์ลิงเบล Haaland นะครับย้ำว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคนใครมีความคิดเห็นแตกต่างสามารถคอมเมนต์มาได้เด้อเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเออร์ลิงเบล Haaland ส่วนตัวผมชอบนะครับสำหรับ Haaland ร่างนี้นะเป็นตัวที่ Goal poacher อ่ะคือนานๆทีมันจะมาในสไตล์นี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาในสไตล์ Fox in the Box อะไรอย่างเงี้ยทำให้ผมเล่นยากนะครับสำหรับ Haaland นะครับ แต่ข้อเสียของ Haaland จริงๆ คือมันมันไปกับบอลไม่ค่อยดีนะ ถามว่ามันครบเครื่องไหมส่วนตัวมันไม่ครบเครื่องนะ คือมันมันทำเองชงเองกินเองไม่ได้นะครับ มันต้องรอให้เพื่อนปั้นนะครับสำหรับ Haaland นะ ถึงจะมาในสไตล์ goal poacher ก็ตามนะครับผม ผมขอตัดเกรด Haaland ร่างนี้ผมให้อยู่ที่ประมาณ แปด เต็ม สิบ แล้วกันครับ อาจจะไม่ได้โกงมากสำหรับใครที่หากองหน้าแบบ สไตล์ครบเครื่องนะ ยกตัวอย่างแบบพวก ลุมมินิเก้เอ็มปัปเป้อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้คือแบบยิงได้โหม่งได้ไปเองได้ชงเองกินเองได้มีความเร็วนะ Haaland มันจะเป็นความเร็วนะครับผมแล้วก็จบสกอร์ดีอะไรประมาณนี้มากกว่าแทนที่จะแบบ double touch เข้าไปยิงเองเลี้ยงเข้าไปยิงเองอะไรขนาดนี้มันยากไปหน่อยนะครับเพราะว่าการพลิกตัวหรือการกลับตัวมันยากไปหน่อยนะสำหรับ Haaland นะเพชรหรือตมผมว่ามันอยู่ค่อนข้างที่จะเป็นกลมกลางๆ แล้วก็ไปค่อนข้างที่จะเก่งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบโกงแล้วกันส่วนตัวคิดว่าไม่ได้โกงนะเพราะว่าเจอใน rank ผมก็สามารถเก็บได้นะเพราะ Haaland แบบ กว่ามันจะพลิกตัวกองหลังก็เข้าถึงแล้วนะครับ แต่ถ้ามันได้พลิกตัวคือมันได้หันหน้าเข้ากรอบประตูคืออันตรายทันทีนะครับสำหรับ Haaland ร่างนี้ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการรีวิวเออร์ลิงเบล Haaland นะครับใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือใครอยากให้พูดถึงโค้ชนักเตะหรือว่าอะไรยังไง skill ต่างๆยังไง สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้นะครับ ใครดูมาถึงจุดนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ